ตอนนี้บรรยากาศอย่างดีครับ ทางอีสานนี่หนาวแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขนาดแบบว่าหนาวจนแบบว่าสั่นนะ เออ ก็คืออากาศเย็นสบายกำลังเย็นสบายเลย
ออกจากบึงกาฬพวกเราก็เดินทางไปต่อที่นครพนม ตอนแรกจะแวะถ้ำนาคา ปรากฏว่าจะต้องจองล่วงหน้าก่อน จึงเปลี่ยนแผนมาเที่ยวถ้ำนาคีแทน เพราะไม่ต้องจอง walk in เข้ามาลงทะเบียนได้เลย จะมีไกด์ท้องถิ่นนำทางเข้าไป
ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นถ้ำนาคีนะครับ เป็นอำเภอที่ขายบ้านที่แพงที่สุดในโลก อำเภอบ้านแพง อ่า นี่แหละ ก็ตอนแรกจะขึ้นถ้ำนาคา แต่ไม่ได้จองไว้ก็เลยถอดใจจากถ้ำนาคามาถ้ำนาคีดีกว่า เขาบอกว่ามันก็สวยเหมือนเหมือนกัน อ่า ฮะ อุ้ยทางเดินดีฮะ ร่มรื่นดี อ่าฮะ เดินง่ายเดินง่ายครับ นี่ก็จะเดินผ่านนักท่องเที่ยวไปหลายคณะละ นี่ไกด์พี่ไกด์นำทางชื่อพี่อะไรครับ
แฮกครับ ชื่อแฮกครับ
พี่แฮกครับนี่คนนี้จะเป็นพวกแฮก
ครับผม
แฮกพวกระบบนะ ระบบเงินในบัญชี
ไปพระธาตุเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาครับ
อ๋อ
ตรงนี้ไปกลับแปดกิโลนะครับ ตรงนี้
นั่นไง นั่นไง แล้วเปิดให้กางเต็นท์ใคร ใครจะแบกอุปกรณ์ขึ้นไปล่ะครับ <laughs> ไปกลับแปดกิโลสี่กิโล
ครับเราพักก่อนไหมครับ พักก่อนไหม
อ่า พักก่อนครับ เพื่อนผมมาหน้าซีดละ ขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะเลย แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะ น่าจะโคตรเยอะ
ทางเดินไปชมถ้ำนาคีจะมีจุดแวะพักไปได้ตลอด นั่งชมอะไรเพลินๆไประหว่างทาง
โอเคครับ เดินมาได้สักประมาณกิโลหนึ่งใช่ไหมฮะ อ๋อ เดินมาได้กิโลครึ่งฮะ ถึงทางขึ้นแล้วครับ อ่า แล้วจะเดินแบบยากๆอีกประมาณห้าร้อยเมตร เดี๋ยวลองดู ชัวร์ นี่ โอ้ โอ้ มันยอดมาก นี่คือต้นอะไรนะฮะ
ต้นยางแดงใหญ่ครับ
อ๋อฮะ อายุ
อายุประมาณสองร้อยปีนะครับ
อือหือ
ต้นนี้จะประมาณห้าคนโอบเลยนะครับต้นนี้
ห้าคนโอบดีเลย ดีนะเนี่ยตรงนี้ยังปราศจาก <laughs> แป้ง และรอยขีดเขียน ฮะต้นต้นยางโบราณครับผมก็ว่าอยู่ผมเห็นอยู่ไกลๆว่าต้นอะไรมันสูงชะลูด
ใช่
อย่างนี้ เป็นทริปที่ทรมานช่างภาพครับ
ผมขอตัดขาดจากพี่ตลอดไป
<laughs> อ่าโอเค โอ้ทางเดินโอเคเลยนะ ใกล้ถึงแล้วถ้ำนาคี
พี่โกหกผม พี่บอกว่าภูทอกคือที่สุดแล้ว
<laughs> กลัวก็ภูทอกก็ที่สุดนะกลัวที่นี่ยังเดินง่ายกว่าอีกนะ เออ นี่ เชือบ
นี่ก็เหมือนเกล็ดเล็กๆตรงนี้ครับ
อ่าเริ่มละเริ่มละ เริ่มเป็นเกล็ดละ อ่าเริ่มมาละเป็นเกล็ดละเริ่มเป็นเกล็ดมาละโอ้ทางเดินตรงนี้ร่มรื่นดีฮะดูดู โอ้ เขาเรียกว่า เดินผ่านพงไม้ฮะ อ่าตรงนี้จะเริ่มชันแล้วนะ ชันโอ้โหชันภูทอกเลยว่ะ มันคือภูทอก ไม่กลัวคนเลยเฮ้ย
เขาชอบมาขอ ขอของกิน
อ๋อเหรอ
มีตัวเดียวแหละที่ไม่กลัวคนน่ะ
นี่นี่ไก่ป่าครับคือไก่แจ้ป่ะ สวัสดี สวัสดีครับไก่ป่า กุ๊ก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  ทำไมเจ้าไม่กลัวคนเช่นนี้
ก่อนถึงถ้ำนาคีจะพบกับน้ำตกขนาดใหญ่ ถ้ามาช่วงฤดูฝนคิดว่าน่าจะเห็นน้ำตกที่สวยเอามากๆ
นี่เหมือนไข่เลยนะ เหมือนไข่เลย นี่ พอขึ้นไป โอ้โห
ภาพมุมนี้เหมือนได้พบเจอกับพญานาคขนาดใหญ่ จึงเก็บภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อย
นี่คือถ้ำลอด โอ้โหลอดจริงๆครับ ลอดจริงๆฮะ
ทางเดินมีปีน มีมุด มีย่อ ครบรสชาติจริงๆ
ตอนนี้ก็มาถึง ตรงเขาเรียกว่าจุดที่เท่าไหร่ฮะ
หัวนาคีที่สามครับตรงนี้
หัวนาคีที่สามนะฮะ โอเคนี่นี่นี่ ครับก็จะคล้ายๆถ้ำนาคาเลยฮะเห็นไหม เห็นเกล็ดไหมเห็นเกล็ดงูไหม เกล็ดงู เป็นลำเลยฮะนี่ก็เกล็ด เห็นไหมคล้ายๆลำตัวงูเลย โอ้ นี่นี่ตรงนี้ก็ไฮไลท์เลยนะฮะ เห็นไหมเห็นเกล็ดไหม เกล็ดงู ว้าว เห็นไหมเหมือนงูเลยไหม ซื้อ เออความมหัศจรรย์ของประเทศไทยนี่มีอยู่เยอะเลยนะครับนี่ถ้าใครอกหักจากถ้ำนาคานะครับ จองถ้ำนาคายังไม่ได้นะครับให้มาถ้ำนาคีเลย ใกล้เคียงกัน เห็นไหม โอ้ นี่คนยังเยอะอยู่ครับมีเพื่อนครับตอนนี้มีเพื่อนไม่เดียวดาย
ข้างบนยังมีจุดชมวิวบนยอดสูงสุดของถ้ำนาคี และยังสามารถเห็นทัศนียภาพของแม่น้ำโขงได้อีกด้วย ถ้ำนาคีตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกา สามารถกางเต็นท์ได้ที่อุทยาน วันที่ผมไปขอไปกางเต็นท์ข้างๆน้ำตกซะเลย
โอ้ ได้มากางเต็นท์ริมน้ำตกครับ โอ้โหบรรยากาศนี้สดชื่นเอามากๆเมื่อคืนนอนหลับสบายฟังเสียงน้ำไหลโห เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อคืนได้หลับลึกเลยอ่ะ สดชื่นครับตอนเช้านี้
เมื่อเข้าสู่ตัวเมืองนครพนม เห็นสะพานมิตรภาพไทยลาว จึงแวะชมบรรยากาศสักหน่อย
ว้าว สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม เข้าเขตนครพนมแล้วครับ ตอนนี้ก็อ่ามาเดินเล่นเลาะริมโขงอ่าก็ดูฮะ ทางนี้สวยงามมากครับ อยู่ในตัวเมืองนะแหมดูครับนะนี่
จากนั้นก็แวะเข้าชมตัวเมืองนครพนม ถือว่าเป็นเมืองที่สวยงาม มีถนนเรียบริมโขง เห็นภูเขาฝั่งลาวสลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตา ช่วงที่ผมไปเป็นช่วงหนึ่งวันก่อนโตโน่ว่ายน้ำข้ามโขงพอดี คนคึกคักมาก แวะเที่ยวสถานที่ต่างๆในตัวเมืองนครพนม
ที่เห็นด้านหลังผมนะครับ คือบ้านของ ลุงโฮจินมินอ่านะฮะนี่ฮะ ก็อยู่ในนครพนมนะครับเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เลย จะเป็นบ้านค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะฮะ อืม ข้างในของตัวบ้านนะครับ ก็จะคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ อ่าก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นของสมัยโบราณสมัยสงครามโลก อ่าแล้วก็จะเป็นสมัยของที่ลุงโฮจินมินใช้อยู่นะฮะ อ่าฮะก็จะมีป้ายบอกอยู่ชัดเจนนะฮะนี่ก็ถ้าท่านมี อายุอยู่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปี โอ้โหเห็นไหมครับ เอาหมวกมาใส่เล่นอ่า วันนี้เป็นหนุ่มเวียดนามวันหนึ่ง
ค่ำนี้นอนที่อาจสามารถแคมป์หนึ่ง กางเต็นท์ริมระเบียงไม้กับบรรยากาศสุดคลาสสิก ชมวิวฝั่งโขง ค่ากางเต็นท์เพียงคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง พอรุ่งเช้าที่ตัวเมืองนครพนมก็ลองวิ่งเลียบน้ำโขงเห็นถนนสวยดีจึงวิ่งสำรวจสักหน่อย ปิดทริปจังหวัดนครพนมก็มาสักการะพระธาตุพนมขอพรสักหน่อย และจากนั้นก็เดินทางไปต่อที่จังหวัดมุกดาหาร ติดตามตอนต่อไปนะครับ